ดีกันแล้วแม่เกดกับพี่เจนอะความรู้สึกของข้างในอะมันไม่มีดีไม่ดีลูก แม่ไม่มีวันโกรธลูกลูกก็ไม่มีวันโกรธแม่นะคะทุกคนจ๋าจำเอาไว้เลยว่าความรู้สึกของแม่เกดไม่เคยโกรธลูกและลูกก็ไม่มีวันโกรธแม่เราจะรู้กันอยู่สองคนถูกไหมคะแต่ว่าที่ถามว่าดีกันแล้วเอาเป็นว่าไม่ได้คุยกันแค่นั้น
นะ ณตอนนี้ยังไม่ได้คุยเพราะว่ามันต้องมีเพราะด้วยว่าแม่เกดก็ยุ่งตลอดและน้องเจนนี่ก็ตอนนี้ยุ่งมากแทบไม่มีเวลา
ยังไม่ได้คุยกันแค่นั้นนะคะ พี่ก็ทำงานตลอดอันนี้ช่วงนี้เราเน้นงานกันก่อน
ถูกต้องค่ะ
เน้นงานก่อนแม่เกดได้รับโอกาสแม่เกดก็ต้องเอาโอกาสก่อนนะคะเหมือนพี่เจนได้โอกาส
ถูกต้อง
ก็ต้องทำงานก่อน
ที่ทุกคนพี่เจนก็ต้องทำงานก่อนลิลลี่ก็ต้องทำงานก่อนถูกไหมคะจริงๆแม่เกดกับพี่เจนเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยลูกเอาความจริงเลย พี่เจนอ่ะอยู่กับแม่เกดมาตั้งตลอดนี่เพิ่งแยกกันแบบว่าห่างกันบ้างช่วงที่ทำงานพี่เจนอ่ะก็ซึมซับมาจากแม่เกดแหละ บอกเลยว่าพี่เจนอ่ะเป็นเด็กน่ารักมากๆแล้วพี่เจนก็ไม่ใช่คนที่ไม่พูดเพราะและแม่เกดก็ไม่ใช่คนที่ไม่พูดเพราะใช่ไหมคะแต่บางเรื่องบางราว
บางครั้ง
บางครั้งเรื่องของครอบครัวมีแหละ
ก็มี ลิ้นกับฟัน
มีแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้ว แม่ไม่ได้โกรธพี่เจนพี่เจนไม่ได้โกรธแม่เรายังรักกันอยู่นะคะยังรักกันอยู่แหละนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวรอทำงานก่อนพี่เจนก็ออกมาบอกแหละเอาจริง
อ่ะเดี๋ยวได้ ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยววันมีอะไรดีๆเดี๋ยวพี่เจนก็ออกมาบอกแหละแต่ตอนนี้ขอบอกว่า
ใช่ครับ
ทำงานอยู่
ยังไม่ได้คุยกัน
ถูกต้องแล้วก็หนูฝากนิดนึงนะคะพี่ๆที่แบบว่ามาไลฟ์สดด้วยเนาะตรงนี้ถ้าถามทีมงานหนูขออนุญาตไม่ตอบนะคะ
นะคะยังไม่ได้คุย
ตรงนี้เนาะหนูก็ต้องฝากนิดนึงนะคะเพราะว่าหนูไม่ทราบหนูเป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องของโปรเจกต์
ใช่ค่ะ
งานเฉย
งานแม่นะคะ
ใช่นะคะทุกคนจริงๆแล้วเราลุยงานด้วยเต็มที่แล้วก็โอกาสที่เรามาก็ใส่ให้มันเต็มที่
เนาะ
ๆใช่ค่ะ
แม่เกดก็เต็มที่ทุกงานนะลูกแต่ว่าอาจจะ ยังไม่สุดของสำหรับหลายๆคน
ด้วยความที่เราก็ยังใหม่กับตรงนี้
ถูกต้อง
นะคะ
ใหม่เลยแหละเพิ่งจะไม่กี่วันเองนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ตรงนี้
ใช่ขายกินไม่กิน
อุ้ย
ไม่เกิด
ไม่ใช่กินก่อน
พอพูดเรื่องพี่เจนเรื่องลูกสาวคนดู1,200เลย
ไหว เออ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตพูดอีก คนดู1,200ไหมอ่ะพอพูดเรื่องพี่เจนปุ๊บแบบว่าคนแบบว่าอยากรู้เลยอ่ะ
นี่